ปกติเพื่อนๆมีวิธีการใส่เอฟเฟกต์เสียงยังไงบ้างครับ ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นใช้วิธีการใส่ไปใน track เสียงพูดโดยตรงเลยก็คือมาใส่ตรง Effect Rack ตรงนี้ใช่ไหมครับ แน่นอนว่ามันทำได้นะครับ แต่คลิปนี้ผมมีวิธีการใส่เอฟเฟกต์โดยการ Send Bus ครับ
วิธีการทำสปอตโฆษณาให้งานออกมาดูดีและมีคุณภาพด้วยเทคนิคจากมืออาชีพ คุณเองก็ทำได้ด้วย Adobe Audition
สวัสดีครับเพื่อนๆ ปกติแล้วใน track เนี่ยเราสามารถที่จะใส่เอฟเฟกต์ต่างๆ ไปได้เลยนะครับ แต่เมื่อใส่เอฟเฟกต์เข้าไปแล้วอย่าลืมว่าเสียงต้นฉบับของเพื่อนๆนะครับจะถูกเปลี่ยนไปด้วย ไม่ว่าจะใส่ Delay Reverb Chorus นะครับ ดังนั้นถ้าเราอยากจะเก็บเนื้อเสียงเดิมไว้ให้ทำวิธีดังนี้นะครับ มาดูตรงปุ่ม Send ตรงนี้นะครับ บนหัวของมุม track นี้นะครับผม ปุ่มที่ 3 นะครับ ที่เป็นลูกศรชี้ออกไปนะครับ ทางตรงทางขวามือนะครับ กดเข้าไปเลย ตรง track นี้มันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เป็นหน้าของการ send นะครับ การ send นี่คืออะไรนะครับ send คือการเอาเสียงจาก track นะครับ track เนี้ยนะครับ track เสียงพูด เอาไปผสมกับอีกเสียงหนึ่งที่เราสร้างขึ้นมาที่ชื่อว่า bus track นะครับ แล้ว bus track เนี่ยก็จะมีเอาไว้ใส่พวกเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ เรามาดูตรงปุ่มนี้กันก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นปุ่มเปิดปิดตัว bus นะครับ ปุ่มเปิดนะครับก็จะเป็นตัว on สีเขียวนะครับ ถ้าปิดก็จะเป็นสีเทานะครับ อันนี้ก็เป็นสล็อตของการสร้าง bus นะครับ ถ้ามันขึ้นเป็น none นะครับผม แปลว่าสล็อตนั้นยังไม่มีการใส่ bus เข้าไปนะครับ ก็ให้เราเริ่มต้นการสร้าง bus ขึ้นมาได้เลยนะครับ โดยการคลิกไปตรงเนี่ยนะครับ ตรงสี่เหลี่ยมด้านนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นเมนูมานะครับว่า add bus นะครับ มันก็จะขึ้นมาว่าคุณจะสร้าง bus เป็น mono หรือสเตอริโอหรือว่า 5.1 ก็คือ surround นะครับ ก็อันนี้ให้เราเลือกดูนะครับว่าเราจะสร้าง bus เป็นแบบไหนนะครับ ถ้าเราต้องการใส่เอฟเฟกต์พวก reverb delay chorus นะครับ ให้เราใส่เป็นสเตอริโอดีกว่านะครับ หรือว่าเพื่อนๆอยากจะทำเป็น mono นะครับ ก็ไม่ผิดนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะ create งานเป็นแบบไหนนะครับ แต่ว่าโดยปกติแล้วนะครับ ผมจะทำเป็นสเตอริโอนะครับ ถ้าใส่พวกเอฟเฟกต์พวก reverb delay chorus นะครับ ก็ใส่เป็นสเตอริโอไป พอกดมาแล้วปุ๊บก็จะมี bus ที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับ ชื่อว่า bus A นะครับ ตัว bus ตัวนี้เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนชื่อมันได้นะครับ ก็สามารถคลิกไปที่ตรงชื่อนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อได้เลยนะครับ ว่าจะเป็นชื่ออะไรนะครับ ให้เราตั้งชื่อตามนั้น หรือว่าจะใช้เป็นชื่อ bus A ก็ได้นะครับ หรือเราอยากจะเปลี่ยนชื่อก็ได้ ก็จะเปลี่ยนเป็น reverb แล้วกันนะครับ เพราะเราจะใส่เสียงก้องอ่ะเราใส่เสียงก้อง เป็น reverb เสียงก้องนะครับ เราก็ใส่ไปตรงนี้ ชื่อตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนตามนะครับ เสียงก้อง และต่อไปนะครับให้เรามาใส่เอฟเฟกต์กันที่ bus track ของเรานะครับ ให้เรามาใส่ตรงนี้ได้เลยตรง effect rack เนี่ยนะครับ เรามาเลือกเอฟเฟกต์ดูนะครับว่าเราอยากจะใส่เอฟเฟกต์อะไรนะครับ อันนี้ผมลองใส่เป็นตัว delay ก่อนละกัน ก็ใส่อันนี้เลือกตามใจชอบเลยนะครับ หรือว่าปรับตามใจชอบได้เลยนะครับ อันนี้เราก็ใส่แล้วก็ปิดนะครับ ลองมาฟังกันดูนะครับ
วิธีการทำสปอตโฆษณาให้งานออกมาดูดี
ได้ยินเสียงก้องไหมครับ ยังไม่ได้ยินใช่ไหมครับ เพราะว่าลืมอะไรรู้ไหมครับ ลืมเพิ่ม volume ตรงนี้นะครับ คือเราต้องทำการเพิ่ม volume ของ Effect Bus Track นะครับ ขึ้นมานะครับ อันนี้เท่าไหร่ก็ได้นะครับ แล้วแต่เราปรับนะครับ อันนี้ผมขอเร่งให้เป็น0เลยแล้วกันนะครับ ลองฟังดูนะครับ
และมีคุณภาพด้วยเทคนิคจากมืออาชีพ คุณเองก็ทำได้
ตอนนี้เสียงก้องนะครับ ก็เข้ามาผสมกับเสียงพูดหลักของเราแล้วนะครับ เรามาดูอีกหนึ่งปุ่มนะครับ ก็คือ pre-fader post fader นะครับ ปุ่มนี้นะครับ อันนี้ค่าเริ่มต้นเขาจะเซตมาให้เป็น post fader นะครับคือตัวสีแดงนะครับ แต่ถ้าเป็น pre fader ให้เรากด 1 ครั้งนะครับ ก็จะเป็นตัวสีเทานะครับ pre fader กับ post fader นี้ต่างกันยังไงนะครับ pre fader นี้ก็คือไม่ว่า track เสียงพูดของเรานะครับ จะเปิดหรือปิดอยู่นะครับ track เสียงก้อง bus track เนี่ยนะครับ ก็ยังได้ยินปกตินะครับ แต่ถ้าเป็น post fader เมื่อไหร่นะครับ track เสียงก้องเนี่ยก็จะทำงานเหมือนกับ track เสียงพูดนะครับ ถ้าเกิด track นี้นะครับเปิดอยู่นะครับ เราก็จะได้ยิน track นี้นะครับ แต่ถ้า track นี้โดน mute อยู่นะครับ เราก็จะไม่ได้ยินเหมือนกันนะครับ ลองฟังดูนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะครับ แต่ถ้าเรามากดตรงนี้เป็นสีเทานะครับ หรือ pre-fader นะครับ ก็คือมันจะได้ยินเฉพาะตัวเสียง bus track นะครับ ลองฟังนะครับ
วิธีการทำสปอตโฆษณาให้งานออกมาดูดีและมี
เสียงที่ได้ยินก็คือเฉพาะเสียง bus track ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ตัวนี้ไม่มีนะครับ เพราะว่าเรา mute อยู่นะครับ เราลองปรับให้เป็นเหมือนเดิมนะครับ เราลองเปิดนะครับ
คุณภาพด้วยเทคนิคจากมืออาชีพ คุณเองก็ทำได้
อันนี้ก็คือการผสมเสียงนะครับ จากเสียงพูด track หลักนะครับ มาผสมกับ bus track นะครับ เดี๋ยวขอสรุปอีกทีนึงแล้วกันนะครับ คือใน track เสียงพูดหลักของเรานะครับ ให้เราใส่ปลั๊กอินที่แก้ไขเสียงก็พอนะครับ เช่นใส่ EQ นะครับ แล้วก็ใส่คอมเพรสเซอร์เพื่อกดเสียงให้มันนิ่งนะครับ หรือการตัดเสียงรบกวนนะครับ โดยการใส่เป็นตัว noise gate นะครับ หรือว่าเป็นตัว gate นะ auto gate เนี่ยนะครับ เราก็ทำใน track นี้ได้เลยนะครับ คือให้เราโฟกัสในเรื่องการปรับแต่งเสียงพูดเป็นหลักนะครับ ให้มันดูดีก่อนนะครับ ส่วนถ้าอยากเพิ่มในส่วนของเอฟเฟกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น reverb delay chorus นะครับ ให้เราทำการ send bus ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ add bus มาเลยนะครับ มาที่ bus track นะครับ แล้วเราค่อยใส่เอฟเฟกดีกว่านะครับ เป็นพวก reverb delay เอ้ย เป็นพวก delay reverb หรือว่า chorus นะครับ และ bus track นะครับ เพื่อนๆก็สามารถสร้างกี่ bus ก็ได้นะครับ ก็ลองเลื่อนตรง cursor นี้ลงมานะครับ ก็จะมีเป็นสล็อตที่ 2 นะครับ เราก็สามารถสร้าง bus ได้อีกนะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็น bus B นะครับ ก็ทำงานคล้ายๆกันหมดเลยนะครับ เราสามารถที่จะเอา reverb bus หนึ่งแล้วก็ delay bus หนึ่งแล้วก็ chorus อีก bus หนึ่งก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะดีไซน์งานออกมานะครับ และในตัว bus ของมันเองนะครับ ก็สามารถที่จะ send bus เข้าไปอีก bus หนึ่งได้เช่นกันนะครับ อันนี้ลองศึกษาลองเล่นดูนะครับ หลักการคล้ายๆกันหมดเลยนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเรื่องของการใส่เอฟเฟกต์ให้กับเสียงพูดโดยการ Send Bus นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆมีปัญหาตรงไหนที่ยังไม่เข้าใจนะครับสามารถคอมเมนต์กันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับและเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับติดตามช่องนี้ให้ด้วยนะครับแล้วรอติดตามชมในคลิปต่อไปนะครับว่าผมมีเทคนิคอะไรมาแนะนำแบ่งปันให้เพื่อนๆอีกนะครับก็อย่าลืมติดตามชมนะครับสำหรับคลิปนี้ลาก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ